Bonjour Bonjour Je m'appelle จิตพนุไทยประเสริฐ
Je m'appelle ภูรัตน์เรียบเจริญสิริชัย
Je m'appelle ภัทรพลสุดประเสริฐ
ซาลาเดอปะปะเยแวะ
ส่วนประกอบในการทำส้มตำนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับปั๊บปะเยแหวหรือว่ามะละกอ ต่อไปก็อาบิโคหรือว่าถั่วฝักยาว อย่างที่สามก็ ชีคอเดอร์ปาล์มหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับ โพกแวถั่วลิสงครับผม ครอเวเตอร์กุ้ง ไอกระเทียม ชิโคมะนาว โทมาเตอร์มะเขือ พูเวสพอพริก อย่างสุดท้ายนะครับ ซอสหรือว่าน้ำปลา ตาทิพรส
เยลาปี ขูดมะละกอ ลาเซ่ลูกแขก ล้างออกด้วยน้ำเปล่า อาชูเทไลเลเอเลปาปิกา เดอซามอกทีใส่กระเทียมและพริกขี้หนูลงในพริก
ไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแสนดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้
อาคาซีเลอาริโค เลคอเวเตอร์ เบียร์เลมองซี ใส่ถั่วลิสง ถั่วฝักยาว กุ้งผสมให้เข้ากัน
อ้วนเกิน อ้วนเกิน กินเนี่ยกินเนี่ยนิดนึงนิดนึง
อาโชเลอร์ปาปาเย่ เอกาเนีย เบียร์เมลองซี ใส่มะละกอและเครื่องปรุง แล้วผสมให้เข้ากัน
เฮ้ยเว้ย
มา
เดี๋ยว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  อย่าได้ว่ะยัดลูก
น่ากินมากอ่ะ
อืม ไม่ได้หิวแต่โหยไอ้เหี้ย
อะไรสัตว์ มึงพลาดด่าไอ้เหี้ย
ซาลาเดอปะปะว้าว
เอ้า เอ้าสวัสดีครับ นี่ก็ตีหนึ่งยี่สิบแล้วครับทำไมยังไม่นอนอีก อ๋อ ผมเหรอ เหตุผลที่ผมยังไม่นอนอ่ะทำงานครับจำมือช่วยทำตั้งแต่ห้าทุ่ม นี่ครับ big project ของผม ส้มตำหน้าตาน่ากินไหมครับ โอ้โหทำทำตั้งนานอ่ะตำไปตำมามะละกอหมดไปสองโลสามไร่อ่ะ โอ้โห ใช้ได้เลยอ่ะ
โห
เวอร์ว่ะ
ทำได้ยังไงอ่ะ
เออนะ
ตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งอ่ะ ทำได้ยังไงแบบ excellent อ่ะ
นะ
คนหรือเปล่าเนี่ย
โน
โอ้วัวแม็กซี่มาดาม
แม็กซี่
เอ้ยมันไม่เห็นที่มันตอนรู้